ดังนั้นมันจะเหมือนกับที่ผู้เจ้าตรัสที่พระอัญญาโกณฑัญญะดวงตาเห็นธรรมอ่ะเห็นไหม คืออะไร ผู้เจ้าบอกเพราะอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดาแค่นี้เอง นี่คือดวงตาเห็นธรรม ธรรมะก็คือสัจจะความจริงของธรรมชาติคือสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป พระองค์จึงบอกผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นธรรมก็คือผู้ใดเห็นสัจจะความจริงของการเกิดขึ้นและการดับไป ผู้นั้นก็คือเห็นพระองค์ ผู้นั้นก็คือเห็นธรรม นะ ธรรมะคืออย่างนี้ ปฏิจจสุปาโทก็จะเป็นการ ขยาย ขยายความเกิดและความดับนะการมีขึ้นและการหายไปเรื่องเดียวกัน นะ เรื่องเดียวกัน คืออริยสัจสี่ข้อที่สองและข้อที่สาม สมุทัยคือเหตุเกิดนิโรธคือความดับ เหตุเกิดของความแก่เจ็บตาย พระองค์ก็ขยายเต็มอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาระปัจจยาวิญญาณังไล่ต่าง ไล่จากอวิชชามาเลย ว่าเพราะมีอวิชชานะ ก็เลยมีสังขารทั้งหลายการปรุงแต่งทั้งหลายจึงเกิดขึ้นเพราะความไม่รู้ การปรุงแต่งนี้เป็นเหตุให้เกิดวิญญาณ นะ นั้นการปรุงแต่งก็คือตัวมโนที่กำลังโน้มไปเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณเพราะขณะที่มโนโน้มไปเนี่ยพงเรียกว่าตรงนี้ว่ากายสังขาร วจีสังขารและมโนสังขาร นะ ที่มีกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารเนี่ยหมายถึงปลายทาง ปลายทางคือหลาย ความหลายคือปลายทาง แต่ต้นทางเนี่ยคือลำแสงลำเดียว แต่มันไปได้ทั้งกายวาจาและใจ การโน้มไปของมโนครั้งหนึ่งเนี่ยโน้มไปเนี่ยไปเรื่องเดียว แต่ไปได้สามเรื่อง จึงเป็นสังขารทั้งหลาย เข้าใจไหมไม่ใช่สามเส้นหนึ่งเส้นแต่ไปที่ปลายทางได้สามทาง สังเกตยังไงเวลาเรานั่งสมาธิ โยมนั่งรู้ลมหายใจเฉยๆเนี่ย แล้วสั่งตัวเองไม่พูดไม่นิอ่าไม่ขยับให้นิ่ง นะ นั่งไปนั่งไปปุ๊บคิดแล้ว อืม เดี๋ยวไปหาน้ำกินซะหน่อยนะ จะขยับอีกแล้ว อันเนี้ยเห็นนะ นี่อะไร กายสังขาร กายขยับ จะให้กายปรุงแต่งถูกต้องไหม ไม่ได้อยากพูด อ่าไม่ได้คิดอยากจะพูดไม่ใช่วจีสังขารอืมไม่ได้อยากพูด แต่ถ้าเราคิดขึ้นมา อืม เดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนหน่อยดีกว่าวะ นะอ่า นั่งนานแล้ว อันนี้วจีสังขาร นะอยากไปคุย อ่านี่ บางทีไม่ได้ทั้งสองอัน กายก็ไม่ได้อยากจะลุก วาจาไม่ได้อยากจะพูด แต่คิดเพลิน ไปเรื่อยคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้นั่งคิดมันทั้งชั่วโมงอ่ะนะอ่า หมดไปชั่วโมงหมดกับการคิด อืม เผลอเพลิน นันทินั่นเอง นี่คืออำนาจของธรรมราคะธรรมนันทิ ธรรมราคะคือพอใจ นะ ธรรมนันทิคือความเพลินอำนาจของความพอใจและความเพลินทำให้เราเพลิดเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้น เราเลยขาดความรู้ตัว ขาดการสำรวมอินทรีย์ ลืมเสาเขื่อนเสาหลักอืม ลืมหม้อน้ำมัน เนี่ย ลืมหดหัวแขนขาไว้ในกระดองอ่า ยืดออกไปสุนัขจิ้งจอกกัดซะนะอ่าเนี่ย นั้นนี่คือเหตุผลของการสำรวมอินทรีย์เราจะได้รู้ว่าผู้เจ้าให้สำรวมทำไมทำไมจะต้องมาทำสมาธิทำไปเพื่ออะไร เพื่อให้เห็นความจริงไม่ใช่จะทำเพื่อเอาสมาธิเพราะไอ้สมาธิมันก็ไม่เที่ยงถูกต้องไหมอ่าสมาธิทุกระดับมันก็เป็นอตมยตาไง นะอตมยตาเป็นอะไร อนิจจังไม่เที่ยงวิปริณามะแปรปรวนวิราคะจางคลายนิโรธาความดับ สมาธิทุกระดับแปรปรวนจางคลายดับทั้งสิ้น นะ ทำได้ดีไหมดีทำได้มากดีไหมดีไม่ควรกลัว นะแต่ให้รู้ว่า ไม่ใช่ของแท้ อืมเป็นอนัตตาหมด มีตัวตนชั่วคราว ดังนั้นการทำสมาธิการสำรวมอินทรีย์เพื่อ ให้เห็นสัจจะความจริงตรงนี้ ว่าทุกอย่าง ไม่เที่ยงเป็นอนัตตาหมด แปรเปลี่ยนมีเกิดแปรเปลี่ยนดับเป็นอนัตตาคือตัวตนมันมีชั่วคราว